สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณเบียร์ชาแนลนะครับผมวันนี้ก็พามาดูนะครับตั๊กแตน ง้าวของเรานะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เกือบ 2 เดือนแล้วนะครับ หรือบางตัวนะครับก็อยู่ที่ 2 เดือนนะครับ ก็บางตัวก็โตมีปีกแล้วหรือเปล่าอ๋อ ตัวโตแล้วนะครับ อาจจะ มีแบบปีกเล็กๆออกมาแล้วนะครับ ผม ก็เกิดไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ 2 เดือนนะครับ ตัวใหญ่ ๆ นะครับ ผม ก็ใครที่ถามว่านะครับน้องไข่ในไหนนะครับ น้องไข่ในทรายเหมือนปาตังก้าทั่วไปเลยนะครับผม แล้วก็ใช้เวลาฟักนะครับ 30 วันนะครับพี่ๆ คือการฟักเขาก็ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับ และการเลี้ยงนะครับ ก็นานอยู่พอสมควรนะครับ นานกว่าปาตังก้านะครับ ตอนนี้ 2 เดือนแล้วนะครับ ยังเหมือนไม่โตเลยนะครับผม ที่เห็นเล็กๆนะครับ ก็คือตัว เขาออกไปพร้อมกันนะครับพี่ๆที่สังเกตดูตัวใหญ่ ๆ นะครับ ผม ก็นั่นแหละครับ ตัวนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนนะครับผม ก็ค่อนข้างตัวเล็กนะครับ ผมตั๊กแตน ง้าวนะครับ อาจจะไม่ เหมือน ปาตังก้านะครับ ที่เห็นแล้วนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานของเขาแล้วเป็นตัวเล็กอยู่แล้วนะครับ ก็เลย มองเป็นตัวเล็กๆนะครับ ผม ก็ค่อนข้างที่จะโตช้าอยู่พอสมควรนะครับ ผม ใครที่สงสัยนะครับ หรือเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมก็เลี้ยงง่ายนะครับ กินไม่จุเหมือนปาตังก้านะครับ ผม ไม่ดุนะครับ ไม่ดุ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงนานนะครับ ประมาณ 2 เดือนกว่าๆน่าจะ ไข่นะครับ ผมคิดว่านะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ 2 เดือนแล้ว <laughs> ก็ นี่ครับตัวใหญ่ๆเห็นไหมพี่ๆนั่นก็คือ 2 เดือนแล้วนะครับ ผม ก็คือโอเคอยู่นะครับ ก็คือว่าพันธุ์นี้ก็คือว่าอร่อยมากนะครับพี่ๆใครได้กินนะครับ มันๆนะครับหอมๆนะครับ ก็อร่อยกว่าปาตังก้าแน่นอนนะครับ ผม ใครที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ อดใจรออีกนิดนึงนะครับ พี่ๆกำลังพัฒนาอยู่นะครับคาดว่านะครับ ปีใหม่นะครับ ก็น่าจะ ขายได้นะครับ พี่ๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ๆที่คุณเบียร์ชาแนลนะครับ พี่ๆ ใครสงสัยส่วนไหนครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการรับชมแล้วขอบคุณครับ